สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตลาดนะคะ กำลังเดินทางกลับบ้านแล้ว อยากไปถ่ายตรงนั้นจังเลยตรงที่เขาให้ส่งน้ำอะ วนรอบได้ไหม อันนี้เป็น เดี๋ยวเราจะวนหนึ่งรอบนะคะ ในตลาดสิงห์เพื่อจะไปส่งน้ำพระนะคะ น้องอ้ามสวัสดีค่ะ พามา ในเมืองนะคะ มาในตลาดสิงห์บุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะวนหนึ่งรอบเพื่อจะไปส่งน้ำพระนะคะ ทางเทศบาลได้เตรียมสถานที่ไว้ให้เราส่งน้ำพระ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ อันนี้เราต้องวนหนึ่งรอบเพราะว่าเราเลยมาแล้วเราย้อนไม่ได้นะคะ จะพาไปดูความวุ่นวายของตลาดเช้าด้วยนะคะ เพิ่งกลับออกมาจากตลาดเช้านะ นึกว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์จะไม่วุ่นวายมากนะคะ คนเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นแยกที่จะเข้าไปตลาดนะคะ แยกหอนาฬิกานะคะ หรือว่าแยกตลาดคลองถม พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็จะเจอศาลหลักเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เจอตลาดนี่เป็นศาลหลักเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ตลาดเช้าแล้วนะคะ เริ่มเริ่มแต่ก็ถือว่าน้อยกว่าเมื่อกี้เยอะเลย เมื่อกี้นี้เยอะมากแน่นตึ๊บเลย นี่ก็เป็นโซนตลาดนะคะ แต่ตลาดเช้าสิงห์บุรีเนี่ยจะกว้างนะคะ ด้านยาวไปด้านด้านในนะคะ อืม ก็ จะ นี่นะคะ เป็นส่วนของตลาดเช้านะคะ แต่ตลาดมีหลายช่วงนะคะ ตลอดแนวก็เป็นตลาด แล้วเดินเข้าไปด้านในก็เป็นตลาด คือเป็นตลาดทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ จะมีตลาดชาวบ้าน ตลาดชาวบ้านที่วางกับพื้นนะคะ ก็คือชาวบ้านนำมาขายก็มี เป็นพ่อค้าแม่ค้าแผงประจำก็มีนะคะ หลักๆก็คือปลานะคะ สิงห์บุรีก็จะมีปลาเยอะมากเลยนะคะ เดินขึ้นมาแล้วเนาะ เดินขึ้นมาแล้วก็เลยไม่ได้ลงไปไปถ่ายให้ที่วนรอบนึงนี่คือ เดี๋ยวจะไปส่งน้ำพระตรงหน้าเทศบาลนะคะ หน้าตรงที่เทศบาลเตรียมไว้ให้ ตรงหน้าห้างชัยแสงสิงห์บุรีนะคะ ชาเขียวสวัสดีค่ะ <laughs> สายแล้วนี่นี่เป็นตลาดนะคะเป็นเป็นตลาด มีหลากหลายนะคะ แต่ต้องเดินอ่ะ เดินไปรอบนึงแล้วเดินไม่ไหวแล้ว นี่เราจะวนหนึ่งรอบเพื่อไปส่งน้ำพระ นี่ก็เป็นขนมโบราณนะ ถ้าลงไปถ่ายให้ดูได้นะขนมขนมอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ ตลาดเช้าสิงห์บุรีเนี่ย ตลาดสายก็ได้เนาะ <laughs> น้องอ้ำบอกว่าพี่ชาเขียวสวัสดีค่ะ นี่ก็ขออนุญาตสายกล้องด้วยเนาะ นี่ เข้าไปในซอยเนี้ย เข้าไปในในซอยนี้ก็คือเป็นตลาดทั้งหมดเลยนะคะ เป็นตลาด เนี่ย เป็น ประมาณสามซอยนะ จะเป็นตลาดแบบนี้เข้าไปเลย จะมีตลาดเก่าตลาดใหม่เนาะ ในจังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็โซนนี้ก็คือ ก็คือตลอดแนวก็คือเป็นของขายตลอดแนวเลยค่ะ สิงห์บุรีเรานะคะ ยายวาดค่ะ สวัสดีค่ะ พามาตลาดเช้าสิงห์บุรีนะ แต่ไม่ได้เดินค่ะ เดินไปแล้วหอบแล้ว เดี๋ยวจะพาไปส่งน้ำพระหน้าเทศบาลเนาะ หน้า เขาเรียกว่าเขาจะมีจัดงาน เล่นสงกรานต์กันกลางคืนนะคะ การกลางคืน เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เย็นเนี้ย เย็นบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปส่งน้ำพระก่อนในช่วงที่เขายังไม่เริ่มเปิดงานเนาะ
เขาบอกว่าสามคำที่ผมเวลาผมให้พรใครผมก็บอกสามคำที่ผม ให้อยู่บ่อยๆเลยครับ
<laughs> สงกรานต์หนีฝนใช่ไหม <laughs> นี่ก็เป็นโซนตลาดเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งซอยที่เป็นผลไม้นะ เป็นผลไม้ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นซอยที่ตลาดในนู่นทั้งทั้งตลาดเลยนะคะ เนี่ยข้างทางนี่ก็คือตลาดหมดเลยค่ะ นี่ก็ขบวนขบวนแห่พระส่งน้ำพระขบวนแห่หลวงพ่อแพรนะคะ ขอเอาหลวงพ่อแพรมาให้เราส่งน้ำพระ อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาวนเข้าไปวนเข้าไปเพื่อจะไปส่งน้ำพระ นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซอยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซอยนี่ขายเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าไม่นะคะ เสื้อผ้าวัยรุ่น นี่ก็เป็นตลอดทางเลยนะคะ คือ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดต้นไม้นะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นตลาดต้นไม้ก็ตลอดแนวยาวไปเลยเลย จนเลยไฟเขียวไฟแดงนู่นแหละค่ะ แต่เราต้องเดินนะคะ ทุกคน เราต้องเดินถึงจะ <laughs> ชาเขียว ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาวนไปนะคะ วนไปเพื่อ เดี๋ยวจะพาไปส่งน้ำพระนะคะ เดี๋ยวเราส่งน้ำพระที่นี่ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามีงานส่งน้ำพระที่บ้านจนถึงวันที่สิบ สิบแปดนะคะ แต่ละวัด วัดนี้วันนี้วัดนี้วันนี้เขาจะสลับกันนะคะ อันนี้ก็เข้ามาในโซนกลางเมืองแล้วนะคะ เข้ามาในส่วนของบขสเนาะ อาจจะไม่ได้กว้างใหญ่นะ อาจจะไม่ได้กว้างใหญ่เนาะ จังหวัดสิงห์บุรีเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะ นี่ก็เป็นส่วนของบขสจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ รถเมล์เก่าๆก็ยังมีให้เห็นให้ชมกันอยู่นะ มันมันหันยากเนาะ เนี่ยก็เป็นโซนบขสเนาะ บขส ตลาดแล้วมันก็จะแออัด เหมียวแสนโซน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เหมียวแสนโซน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าตรงไปเห็นฟ้าๆเนี่ยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เนี่ยที่เห็นสุดซอยนั่นแหละค่ะ ที่กำแพงมีอะไรภาพวาดอะไรเงี้ยนั่นคือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วันวันแผ่นดินไหวก็อยู่นี่แหละ <laughs> อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนเขาเรียกใจกลางเมืองเนาะ ถนนเส้นนี้เป็นใจกลางเมือง เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดที่เทศบาลเตรียมสถานที่ไว้ให้ส่งน้ำพระ และนี่ถนนเส้นนี้จะเปิดเล่นสงกรานต์ประมาณช่วงบ่ายสองเขาก็จะเริ่มเริ่มเล่นแล้วนะคะ เทศบาลจะจัดงานให้นะคะ ตลอดแนวนี่ก็คือปิดหมดเลยนะคะ ปิดตลอดแนวแล้วก็เปิดเป็นให้เล่นน้ำสงกรานต์นะคะ หาที่จอดรถแล้วก็เดินไปตรงนั้น
อืม
จอดตรงเทศหน้าโต้รุ่งก็ได้
จะจอดได้
ได้
เต็มหมด
ก็ดูดิ จอดจะไปส่งได้ส่งน้ำพระไปด้วย อันนี้ก็เป็นโซนกลางเมืองนะคะ เส้นถนนหน้าโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะคะ เส้นนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่นะ แต่ตอนเย็นนี้ปิดถนนเลยนะคะ ไม่ต้องเข้ามาเลยนะคะ ไม่ต้องเข้ามาเลยเส้นนี้
ลงไปเดี๋ยวพี่จะจอดขยับขยับไป
แล้วก็เดินไปนู่นด้วยนะ ไปส่งน้ำพระ
ไม่มีที่จอดแล้วอย่างนั้นเมื่อกี้ไม่รู้จะให้มาด้วยนึกว่าจะถ่ายรูปอยู่
เนาะ เออไม่เป็นไร มันก็ไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวไปคนเดียว เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะ คนก็ส่งน้ำพระกันเยอะแล้วนะคะ ขออนุญาตเดินเนาะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ นี่ก็เซเว่นเขาก็ประดับประดาสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปชม นี่นะคะ นี่เป็นสถานที่ที่เตรียมไว้ให้สำหรับมาส่งน้ำพระกันนะคะ นี่นะคะ เป็น เป็นในส่วนของเทศบาลจังหวัดสิงห์บุรีเตรียมไว้ให้นะคะ คุณยาย คุณยายเจอา ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นหลวงพ่อฉาบนะคะ หลวงพ่อฉาบ วัดศรีสาครนะคะ นี่ก็เป็นหลวงพ่อจรัญนะคะ วัดอัมพวัน ก็เป็น หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะคะ นี่ก็นี่เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นี่เป็นหลวงพ่อสวง วัดชีพระขาว แล้วก็หลวงปู่บุตรดา แล้วก็หลวงปู่เจ๊กวัดระนามนะคะ นี่เป็นหลวงพ่อพูน วัดสังฆราชาวาสนะคะ อาจจะไม่ไม่นี่ ที่เป็นหลวงพ่อศรีวัด อะไรนะ วัดพระปางนะคะวัดพระปางแล้วก็พระอาจารย์ธรรมโชตินะคะพระอาจารย์วัด โพเก้าต้นนะคะ นี่เป็นในส่วนของเทศบาลจังหวัดสิงห์บุรีได้จัดเตรียมไว้ให้ประชาชนชาวจังหวัดสิงห์บุรีหรือว่าเพื่อนๆพี่น้องต่างจังหวัดผ่านมาก็แวะมาส่งน้ำพระได้นะคะ
ตาปืน ทุกตาปืน
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์แม่จำเนียน ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เอาลงมาเปล่า ในรถนะกระเป๋าไง นี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ เกจิอาจารย์ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็จะมี เยอะมากเลยนะคะ นี่ถนนเส้นนี้นะคะตอนเย็นจะจะปิดเลยนะคะ จากบ่ายสองมานี่ไม่ต้องเข้ามาแล้วนะคะเขาจะเล่นไปประมาณถึงสี่ทุ่มอ่ะ จะได้น้ำถึงสี่ทุ่มนะใครสะดวกบ้างก็เรียนเชิญนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวจะพา มาเที่ยวชมจังหวัดสิงห์บุรีอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ